และ
ไม่
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยว
เมื่อกี้ฉันแซว
ดูหน้าด้วยไม่ได้สิแต่เอางั้น ลงข้างล่างลงข้างล่างสิ
ขอลงข้างล่างคนละก้าว
เออใช่เออ ได้ อย่างนี้แหละแต่ทีเนี้ยคน เวลาคุยจะต้อง สลับกันหน่อย
เข้าใกล้พี่ตูนอีกก็ได้นะโอเค
คุณใจหลายกว่า
ไลฟ์
ไป
ไลฟ์สัมภาษณ์ไลฟ์นะคะตอนสัมภาษณ์ไลฟ์นะคะทุกคน เริ่มไลฟ์เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ วันนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บางคนทุกคนเดี๋ยวยิ้มแล้วตู้ยิ้มแล้วตู้เรียบร้อยมาก
น้องฉันเรียบร้อยมากตอนนี้น้องฉันเรียบร้อยมากเป็นยังไงบ้างคะ
กับความสำเร็จของ GMMTV กันในวันนี้ความรู้สึกของเราแต่ละคนเป็นไงบ้าง
ใครอยู่นานสุดพี่ไอ้อยู่นะ
ไอ้ยังไปได้
ไม่ไปเลย ไม่รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่ ใช่ไหมใช่ไหม
หรือพี่แจน อ้าว
อาจจะถ้าตรงนี้ก็อาจจะเป็นไอค่ะ
แต่ว่าเราเห็น แนว
ค่ะ
เห็นเส้นทางความสำเร็จของ
วันนี้ตอนที่นั่งอยู่ในงานได้ดูแบบ presentation VTR ที่ทาง GMMTV ทำมาก็รู้สึกว่าแบบเออมัน amazing เหมือนกันนะ มันว้าวเหมือนกันว่าเราสามารถแบบเข้าถึงกลุ่มคนได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็มีแฟนๆ ชาวต่างชาติที่เขาแบบสนใจในวัฒนธรรมไทยของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะล่าสุดไอ้ก็เพิ่งไปอินโดมาแล้วก็ไปกับพี่พลอยเนี่ยแหละ แล้วก็มีแฟนคลับชาวอินโดที่เขามารอต้อนรับแล้วเขาพูดภาษาไทยกับเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ยสิ่งนี้มันทำให้เราสามารถช่วยเป็นส่วนหนึ่ง ของการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยภาษาไทยได้จริงๆ
มา วิวกับน้องมิ้นกับ ยังไงบ้างคะ พอได้เห็นโอ้โห
พอได้เห็นเรารู้สึกว่า Amazing อย่างที่พี่ไอบอกหมายถึงว่า เราด้วยตัวเราเราไม่ได้มองลึกขนาดนั้น เรารู้สึกว่าพี่ถาเขาเก่งจริงที่แบบว่ารวบรวมนักแสดงมากฝีมือ
โอ้
มารวมตัวกันแล้วก็แบบ
ใช่
ทำอะไรแบบนี้ขึ้นมา
อืม
นี่นะคะ
เอาจริงๆก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ด้วย แล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยดีใจมากๆ แล้วก็อย่างที่พี่วิวบอกเลยคือพี่ถาเขาเก่งมากๆจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีเลยค่ะใน GMMTV
พี่ตูนเคยไปแฟนมีตต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะก็
พอได้เจอแฟนๆต่างประเทศ
ใช่ก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้เพราะว่าส่วนตัวอย่างจูนอย่างเงี้ยคือมีแแฟนคลับที่เป็น inter fan เยอะแล้วก็เขาไม่ได้ชอบแค่เราคนเดียวแต่ว่าเขาชอบวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของเราด้วยเขาจะชอบให้จูนแชร์แบบว่าอาหารไทยว่าแบบอุ๊ยจูนชอบทานอะไรแล้วพอเวลาเขาบินมาที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมาทานตามใช่รวมถึงเขาพยายามที่จะสื่อสารกับเราเป็นภาษาไทย ตลอดเวลาเวลาแบบแกล้งแซวอะไรเงี้ยอย่างสมมติอย่างจูนะจะใช้น้ำยาซักผ้ากลิ่นสับปะรดล่าสุดที่ไป fan fest ที่มาเก๊านะคะเขาก็แซวจูนบอกว่าทำไมฉันถึงได้กลิ่นสับปะรดคือเราพูดเป็นภาษาไทย
เออ อ่า
เราก็รู้สึกว่าเอออันนี้คือแซวนะอะไรเงี้ยใช่แล้วก็พูดแบบไม่ชัดอะแต่มันมีความน่ารักอยู่แบบเขาพยายามอะไรเงี้ย
ของหนูก็รู้สึกดีใจค่ะ จริงๆอยากเล่า moment เล็กๆ คือพวกเรา 13 เพิ่งกลับมาจากมาเก๊าที่ไป Bud Blossom กันมา ก็คือแน่นอนว่ามี food truck ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เขียนบนถุงเป็นภาษาไทยว่าแบบอันเนี้ยเป็นขนมปังรสพิสตาชิโอนะ แต่มันจะมีความแบบผิดผิดถูกถูกๆนิดหน่อยแล้วหนูก็
คือเขียนเป็นภาษาไทย
ใช่ภาษาไทย ใช่พยายามสะกดแล้วแบบมันจะแบบหันหัวเข้าหันหัวออกผิดนิดหน่อย แต่คือหนูไปอ่านแล้วมันแบบอุ้ยน่ารักจังคือเขาอยากให้เรารู้ว่าเออถุงเนี้ยมันคือรสอะไรเขาแปลมาให้แต่เขาไม่เขียนภาษาอังกฤษภาษาไทยเลย
เออ
เลยรู้สึกว่ามันแบบเป็น moment เล็กๆที่แบบน่ารักมาก
ค่ะ
ค่ะหนูก็
ได้มีไหม
ฮะ
แฟนๆต่างประเทศที่แบบมี moment น่ารักน่ารักมาให้เรา
อ๋อมีค่ะอย่างล่าสุดที่พี่อ้ายบอกไว้ว่าไปอินโดด้วยกันมาก็เจอแฟนคลับค่ะพูดภาษาไทยด้วยคือรู้ว่าแบบการเรียนภาษาใหม่ๆอ่ะมันเป็นอะไรที่ยากแต่เขาแบบพยายามที่จะเรียนเพื่อที่จะมาแบบพูดกับเราอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออภูมิใจอะค่ะแล้วก็ดีใจมากๆด้วย
จริงๆเหรอคะ
ค่ะก็จากที่ดูวิดีโอข้างในนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ GMMTV ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไป เพราะอย่างที่เห็นก็คือชาวต่างชาติเริ่มเรียนภาษาไทยกัน แล้วก็สิ่งที่น่ารักที่สุดคือเขากินอาหารไทยตามซีรีส์ที่เราดู แล้วก็ไปเที่ยวตามสถานที่ในซีรีส์ที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกน่ารักค่ะประทับใจมาก
เคยคิดไหมว่าคอนเทนต์ไทยของเรามัน ไปไกลตลาดโลกขนาดนี้
โอ้โห
ไม่เคยคิดมาก่อน
ใครพอจะตอบพี่ได้ว่าแบบเออตอนคือคิดไหมว่าโอ้โหซีรีส์เราแบบ
ไม่คือเราก็ไม่ได้คิดเราก็หมายถึงว่าเราก็ได้รับบทบาทแล้วก็แสดงตามที่
เราก็ทำใน part
เราได้รับบทบาทมาแต่เราก็ไม่คิดว่า มันจะแบบไปใน ทิศทางไหนได้อีกหมายถึงว่าจะทำให้ชาวต่างชาติมาเดินตามรอยซีรีส์หรือตามรอยภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จเนาะให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยหลังจากนี้จะได้เห็นอะไรจากพวกเรา
ใช่
ใครก่อนพี่จริงๆก่อนนะคะ ฝากงานนิดนึงพี่จริงๆว่าจะแฟนๆต่างประเทศแฟนๆไทยจะได้เห็นอะไรจาก
ค่ะก็เมื่อวันงานแถลงข่าวก็ได้เปิดตัวซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบวายไปแล้วนะคะ ก็ ปีหน้าได้ติดตามแน่นอนค่ะฝากด้วยนะคะ
พี่พลอยล่ะครับลูก
ค่ะก็ ฝากจริงๆฝากซีรีส์ทุกเรื่องเลยที่เพิ่งขึ้นแถลงข่าวไปเนาะก็อยากจะให้ทุกคนติดตามชมทุกเรื่องจริงๆค่ะ
ค่ะก็ขอฝากเป็นภาพรวมละกันงานแถลงข่าวที่ผ่านมาประกาศออกไปแบบหลายเรื่องมากๆเลยของพี่ๆนักแสดงในค่ายนะคะแล้วก็ยังมีงาน Starlympic ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามงานนี้กันค่ะ
พี่ไอ้จะมีซีรีส์ให้เราดูไหม
มีซีรีส์อยู่ยังได้อยากรอดูต้องรอดูได้อยู่ค่ะเรื่อง Scarlet
อ๋อ นึกว่าพี่ไอ้จะทิ้งวงการ
ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> เป็นคำถามที่คนถามมาตลอดว่าเอ๊ะยังอยู่ไหมนะ
เออ
ยังอยู่นะคะ
ก็คือบอกแฟนๆว่ายัง
ยังอยู่ค่ะก็ถ้าเร็วๆนี้คิดว่าก็จะเป็นเรื่อง Scarlet Heart ค่ะ
อ่า อ่ะคุณวิวอะคะ
ค่ะก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนด้วยนะคะขนมปังชีสเนยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกๆผลงานของ GMMTV นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ฝากผลงานของเราสองคนด้วย ขนมปังชีสเนยค่ะ ฝากวิวมิมด้วยนะคะ
ค่ะก็สำหรับเราสองคนนะคะ ก็ขอฝากเรื่อง Love Echo ให้รักรางวัลในใจค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยมีการใช้ภาษามือด้วย ซึ่งภาษามือทุกคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มัน global หรือเปล่า แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ แต่ละประเทศมีภาษามือที่ไม่เหมือนกันเขาก็จะแบบได้ จริงเหรอคือมันไม่เหมือนกันค่ะแต่ละประเทศมีภาษามือที่ไม่เหมือนกัน ภาษาไทยก็จะไม่เหมือนแบบอเมริกาอะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้ด้วย ก็เป็นแบบกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆให้กับภาษามือของประเทศไทย
แล้วก็ฝากวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างประเทศไทยเราเนี่ยมีอาหารที่น่ากินอีกเยอะมากเลย ถ้าใครแบบว่าจะมาไทยแล้วยังไม่รู้จะทานอะไรลองมาถามจูนได้ เพราะว่าจูนจะแนะนำใช่เอาแนะนำได้หลายเมนูเลยก็ฝากด้วยค่ะ
พี่จูนเน้นเรื่องจริงว่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ